จำเรียบสวัส สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ หาปลาแต่กินเนื้อครับ
อืม
นี่จะให้น้องชายเป็นคนโชว์ฝีมือทำ กับแกล้มนะจ๊ะฮันโลโก้อันนี้ไปทางนู้น นู่นนู้นด้วย หันออก เอิน นะจ๊ะ นี่ครับ เมนูอะไร กับแกล้ม
เสือร้องไห้
คว้า <laughs> เสือร้องไห้ อะไร น้ำตก เนื้อ
น้ำตกแต่ไม่ตก
อ่ะน้ำตกแต่ไม่ตกเนาะ แบบบ้านๆเลยนะครับเนี่ย
นับไปเลยห้านาทีปุ๊บ
ติดลังกาเจ๊
ตีลังกาอีกห้านาทีออกเลย
นี่ น้ำมานะครับ เล่นที่บ้านนะครับ ปิดโรงงานครับ <laughs> วันอาทิตย์ปิดโรงงานครับ มาเล่นบ้านหลานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาตามชมต่อ
ได้เร็วเนาะ
อ่า พลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะ ทำอะไรนะทำจิ้มนะครับทำเจียว ทำน้ำจิ้ม
ត្រីចាក់ទៅហូបយកទៅហូបទៅឡើយ
วิ่งบองมาสนะ
ฮะ
ว่าไปก่อน
ตรงนี้เองก็ที่สั่งอยู่แล้วเองอยู่ต่อยเกียร์อยู่ที่ปรึก
ไม่ใช่ถ้วยสีขาวน่ะ
อย่าอย่า
ถ้วยเหล็กสีขาวน่ะ
อย่าบอกนะทำมาได้สองตัวแค่นี้
ได้แค่นั้นแหละ
จบแค่วะ
มีทำทำทำเมืองน้ำไม่เคยลงเนาะสาดนั่นน่ะ
ขี้เหนียวอ่ะ
<laughs> ก็ระดับระดับเซียนเซียนเหมาเจอ
อักราเซียนเฮมาโดนเลยไฮร้อยร้อย
เซียนระดับเซียนเหมาเจอบอลนี้ปั๊บโอ้ไม่เอาแล้ว
ยาว
นี่นี่น้ำน้ำเท่าหัวเขา
โอ้ข้าวสุกมั้งยาย
เอ๊ะ หัวเขาเอง
เออก็ยายทำกับข้าวเอง
อย่างนี้เราต้องสุกไอ้แห้งแล้วค่อยจับ
นะให้นาตูมให้นาตูมเอาให้นาตูม
จับก็ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า โคลนลึกด้วยแบบนั้นด้วย
โอ้แต่คน
ทำลูกเกือบจะสุกแล้วนี่
สุกเลยแหละ
สวยนานเกิน
เลยแหละ
อืม
ไอ้มะนาว
เออถ้าแบะมะนาวเองมั้ง
หมดแดงมันไม่มีหมดแดงมัน มีตรังก็ไม่มี
ผมก็ไม่ค่อยกินดิบด้วยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยทานเนื้อด้วย นานๆจะทานครั้งหนึ่งครับเนื้อ
สีบ้านอย่างนี้
เออ โอ้ซูมนายจะนับหรอ
หวานแหได้ได้หวานแหได้เนื้อเนื้อวัว
ได้เนื้อ
เนื้อวัว
หน่อย
ครับ เอฟ ซี ครับทานอ่าน้ำตกเนื้อด้วยกันนะครับ นี่ครับคู่กับอ่าให้เห็นแต่ขวด นิดๆนะครับบักสองสาว <laughs> เข้ากันดีขนาดนะครับ
ผักเออผักกระโดน
อันนี้จิ้มผักกระโดนนะครับ
นึกมือสะเดา
อร่อย ฮัลโหล
ฮัลโหล ไง
ยังกินอยู่
นะครับ
บ้านพี่มอส
ก็บรรยากาศครอบครัวนะครับ
หืม
เล็กๆน้อยๆเป็นวันหยุดนะครับ ผมหยุดทุกวันครับ
เอาแล้วบอกบอกให้พี่ปอมานี่วะ
ผมหยุดทุกวันครับ ในนี้น้องชายนะครับทำงานอยู่กับอาน้านะครับที่โรงกลึงนะครับ ครับ อะไร
พี่ปอ
อยู่ไหน
ก็มาตัดผม
อ๋อ
ตัดไม่หรอก
ตามไปเก็บยอดสะดาวนิดหน่อยไป เองสมบัติเรื่องอะไรเนี่ยไปวันจะไงนะเองนะ
อืมสะเดามันไม่ค่อยขมเอาวรเพชรดีกว่า
<laughs>
ลุงมีวรเพชรไหมลุงแถวนี้
มี
นู่นวะต้นมะขาม
แน่เอาแต่เยอะนะกี่เคยเลยแน่นะ อ่ะเองเยอะ บูมายมเต้นเลย
วรเพชรมันขมดี
<laughs> ไอ้นั้นขมขมแบบไม่เป็นแต่
เฮ้ย
โอ้ใบชะพลู
ข้าหมดขากอนะนั่นนะ
บาดู
ไข่
เอาวอลเพชรนะ
หน่อย
เอ้ยหนูตามตัวเองแต่มันจอเต้
นอ
นะ
เออมันเฮาหมดซีน
นะ มา
นี่นี่นี่ ใส่กัวใส่กัวโมโมโม
น้ำตกน้ำตก
โมน้ำตกโม
เขาไม่ทานไม่ทานเนื้อเหมือนกัน
น้ำน้ำตกหัวจันทร์
<laughs>
สิ
ทิศนู้นไปเก็บไอ้ข้างในข้างในอ่ะนู้นไหนฝั่งนู้นอ่ะ เอินฝั่งนั้นแหละมันจะสวย
นี่ยอดสะเดานี่ สองสาม
อืม
รุยนี่
อืมเวียนนังตะเบให้ไปกึดเคยนัวอนุมุน
อืมเวียเจ๊ อย่าปล่อยนะปุ๊บอย่าขึ้นเคยนอกต้นนอกเตียน
เฮ้อเดี๋ยวจะได้ฆ่าไก่แล้วครับทีนี้ <laughs> เนื้อหมดก็จะฆ่าไก่แล้ว
เอ๊ะ เอ็มจัดมาตามตี บาตามมกเลยบอกเตียเวียนดังไปมก
ชนะ
จะเธอซีเลย
ตัวซี่เลย
ไม่ตุยปีน
เก็บแสนใหญ่ปุจจวดกี่นะ
เธอบาป
บาตามnào chặtนะ จบเตียเวียนเนี่ย จัดตั้งแม่ตั้งโกนกี่
<laughs>
นี่นี่ไม่ต้องเก็บหรอกเก็บมาแล้วนี่
เขา
เร่อบอย
ตามช่างเนาะ
เฮ้ย
เขาตามช่างเนาะ พอดีช่างเมาแล้วครับจับใจไม่ถูกแล้ววันนี้
ไม่ถูกแล้ว
อ่ะพี่มา
นี่
นี่มันมันต้องอันนี้ก่อน
มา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 
ไม่ต้องร้อนหรอกไม่ต้องรู้หรอก
เอาไปเอาไปย่างก่อน
ไม่ต้องล้นล้อมัน
โมโมโม
เลย
ผมอยากเตะ
เราจะได้ตลก
ถุงเงินถุงทอง
อ่ะ คลิปนี้ก็บายบายสวัสดีครับทุกคนแค่นี้นะครับอย่า